เจ้าเคยสังเกตตัวเองหรือไม่ เพียงแค่ต้องยืนนิ่งๆ รออะไรสักอย่าง ไม่ถึง 1 นาที มือของเจ้าก็คว้าบางสิ่งขึ้นมาดู เพื่อให้มีอะไรทำ เพื่อให้มีอะไรดู เพื่อให้มีอะไรฟัง เจ้าอยู่กับความเงียบ และความว่างเปล่าตรงหน้าไม่ได้เลย เจ้าเคยถามตัวเองหรือไม่ ว่าเจ้ากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่ เจ้าน่ะกำลังวิ่งหนีความคิดของตัวเอง วิ่งหนีความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน เพราะเมื่อใดก็ตามที่โลกรอบตัวเงียบลง โลกภายในของเจ้า มันจะส่งเสียงดังขึ้นมาทันที ความกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความเสียใจในอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันจะถาโถมเข้ามา เจ้าจึงต้องหาเครื่องล่อ หาอามิสมาเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อกลบเสียงในหัวของเจ้า แต่เจ้ากำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด เพราะเจ้ากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป นั่นคือปัจจุบันขณะ จงกล้าหาญเถิด วางเครื่องล่อในมือของเจ้าลง แล้วลองเผชิญหน้ากับความวุ่นวายในใจของเจ้าดู อย่าตัดสิน อย่าผลักไส แค่เฝ้ามองมัน เหมือนดูละครฉากหนึ่ง แล้วเจ้าจะพบว่า เมื่อเจ้าหยุดวิ่งหนี และหันมามองมันตรงๆ พายุในใจที่เคยดูน่ากลัว มันจะค่อยๆ สงบลง ด้วยตัวของมันเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง